สวัสดีจ้าสำบายดียามเช้าๆสบายดีพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วจ้า กับฟอร่ารักกินีกระสวยกันยังคนสร้างกระหลายมื้อนี้นะกะ กำลังเตรียมของสิออกปลูกมันพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาหกนาฬิกาจ้าหกโมงเช้าพี่น้องกำลังสิเตรียมของไปปลูก เตรียมมันออกไปปลูกอยู่ไฮ่อยู่นาจ้า เราเดินทางด้วยรถเปิดประทุนจ้า รถอีแต๊ก เดินทางด้วยรถอีแต๊กเก่าๆจ้า ตาสิเอาไปปลูกมันนะแม่บอ อันนี้คือมันที่เราเตรียมไว้แล้วจ้ะ นี่คือรำมันที่เตรียมไว้แล้วจะออกไปปลูก ละ ออกหน้าแล้วแม่บ่ ฮะ สิไปใส่บอกนะ ลูกชายข่อย พี่น้องเตรียมของออกให้ออกหน้านี่แหละค่ะของที่เตรียมออกให้ออกหน้า ออกไปกินอยู่สวนมัน หัวหอยไปเสร็จตำมักหุ่งจ้า กระตา หมอกระเตรียมไปแล้วจ้า เอา กระตาน้อยหลานสาว หลานสาวพกกระตาน้อย พี่น้องรถเต็มยางซ่อนท้ายกันไปนี่ค่ะตัวซอยค่ะหลานสาวนี่คนงามนะสบายดีจ้า กับอีกคนหนึ่งมา สวยปะจ้าเป็นสาวสองสาวเลยเด้อจ้า ย่างซ่อนท้ายกันพี่น้องรถมันเต็ม กับบ่ไกลดอกประมาณ ฮอดโลบ่วะวันกิโลหนึ่ง พี่น้องมาปลูกมันซอยนางนี่เด้อจ้า อากับหลานย่างเลาะป่า ย่างเลาะป่าออกสวนพี่น้อง ย่างลัดป่า เดี๋ยวสองสาวย่างไปก่อนเลย สองสาวอีกสาวหนึ่งก็เป็นลูกของพี่ชายพี่ชายคนที่ติดกับคนโต อีกคนหนึ่งก็เป็นลูกของพี่สาว เพิ่นเพิ่นมาซอย กำลังเป็นสาวสำน้อยพี่น้อง อายุสิบสี่ปี เรียนมัธยมอยู่จ้ะ ปลาหน่อไม้ไผ่ใหม่พี่น้องเจ้าว่ามีบ่จักมีบ่จาน
ไม่ดึงเอาค่ะดึง
ฮะ
เอา
หักไว้โลดหักไว้โลด น้อง หน่อไม้ไผ่ใหม่ท่านี่เนี่ย ฝนมันตกห้ำจะว่าออก ใกล้ๆสวนนี่แหละ หาหน่อไม้ไปแกะ เจ้าจู่ทางนี้สามันเสียว แต่เขาเจ้าหาก่อนหรือเปล่า เห็นแต่ห้อยเขาเจ้าหักเนาะ มีป่ะเนี่ยจัน เอาเสียมสับเอาหน่อมัน แหนงบ่ เอาหน่อไม้ไผ่ใหม่ไปแกงพี่น้อง น้องแวะแวะลกหนวดหน่อไม้พี่น้อง มีแต่ห้อยเขาเจ้าเอาก่อนแล้วสับนิ้วก้อยนิ้วก้อยนี่ เหลือแต่หนวดน้อยมัน หน่อไม้ไผ่ไหม แกงแซ่บเด้อหนวดหน่อไม้นี่
ว่านี่ก็ซื้อเห็ดเข็มมาเนี่ย
น้องพักกันลกหนวดหน่อไม้ <laughs> มันในฮอดสวนสะแวะลกหนวดหน่อไม้ก่อนแล้ว
ผักขะแยง
พี่น้องฮอดสวนแล้ว อันนี้คือหนวดหน่อไม้ เจอหนวดหน่อไม้พักกันลกหนวดไปสับไปแกงพี่น้อง แกงแซ่บเด็ดน้อยๆน้อยๆนี่แกะแล้วก็แกงแล้วบ่ต้องทุบบ่ต้องหยัง อันนี้แหละคือสวนนางจ้า แคมของนะพี่น้องสิพาไปเบิ่งแคมของนะจ้าไว้ก็กว้างนะจ้าบ่แม่นแคบๆอันนี้คือเขา จ้างรถเพิ่นก่อนล่องก่อนล่องกลล่องให้แล้วเรียบร้อย ถือกระตานะ นี่แหละเพิ่นกลล่องแล้วเรียบร้อยพี่น้อง เฮากัดนิบบัดนี้ ค่าจ้างกา เอามีดเนี่ยอ๋อม มีดมาตัดหน่อไม้ ค่าจ้างเพิ่นกลล่องกับพี่น้อง จ่ายไปก่อนแล้วรอบแรกอะสามพันสองสวนรอบใหม่นี้ รอบใหม่นี้ หกพันหา แต่ก็ยังดี เอื้อยใหญ่ใจดีจาก ยู เอส เอ บอกไอ้นุชเพิ่นส่งเงินมาให้ฟอร่า สองร้อยนางก็เอามาต่อยอดไถ สวนปลูกมันแหละพี่น้อง เนาะใส่เป็นประโยชน์เงินก็ได้ได้มา หกพันนางก็เอามาหกพันกว่าบาทแล้วก็มาจ้างค่าเขาเจ้ากลล่องมันแหละพี่น้องปีหน้าก็จะได้กลมันขาย ต่อยอดไปเรื่อยๆจ้า จ้ะพี่น้อง สวนนางแม่นเบิดแล้วเด็ดจ้ะ ผู้แฮมฮอดของพี่น้อง สิพาไปเบิ่งของ ข้างสวนก็สิแต่ป่าหน่อไม้จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวพากันมาลกหนวดหน่อไม้อยู่เพื่อได้พ่อแกงเที่ยง เฮ็ดกินบ่อนสวนเลยพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นห้วยก็สิมีแต่ป่าหน่อไม้เต็ม หน่อใหญ่บ่ก็ใส่มีด
มันสาด
ถือรถ มันสั่น ป่าหน่อไม้พี่น้อง สวนมันจ้ามันแคมของ นี่ก็คือวิวแม่น้ำโขงจ้ะพี่น้อง นี่แม่น้ำโขงจ้ะสิบ่มีเรือจักลำนะจ๊ะเพราะว่าเขาห้ามเรือลงนะจ๊ะ ห้ามบ่ให้ประชาชนทุกคนลงมาใกล้ของหรือว่าลงมาเอาเรือลงมาหรือว่าเอาเครื่องจักรที่เป็นเรือลงมาเด็ดขาดคันเห็นผู้ใด เฮ็ดก็คือว่าปรับใหม่ เขาห้ามสิบมื้อพี่น้องแต่บ่แน่อาจจะได้ต่อก็ได้เพราะว่า ต้องเบิ่งสถานการณ์โควิดก่อน อันนี้ก็คือสวนนางจ้านี่พี่น้องเห็นบ่ ยาวหอดพุ่นที่ดินแคมโขงของพวกนาง ที่ดินริมแม่น้ำโขงนะพี่น้องจ้านี่เห็นบ่ การเอากอหน่อไม้ที่บังนี่เฮาเอาไว้เฮ็ดหัวพวกงัวควายขึ้นมาถ้าเอาออกเบิดนี่ก็สิเป็นตะพังของก็สิวิวงามแฮงพี่น้อง ปีหน้าฟ้าใหม่ก่อนสิได้ปลูกตูบปลูกเถียงให้มันเป็นวิวงามๆ ปีนี้ก็ปลูกมันไว้ก่อน ก็ขอบคุณเอื้อยใหญ่ใจดีจ้ะพี่นุชที่ให้เงินนางมานางก็มาจ้างเขาดูดมันนี่แหละจ้าอุ้ยหน่อไม้ สงสัยสิได้พ่อแกงพี่น้องมื้อนี้หน่อไม้นะ เพราะว่าข้างสวนนางมีแต่หน่อไม้ นี่สิได้แกงหนวดหน่อไม้นะจ้ามื้อนี้ แซ่บๆนัวๆมันออกพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ไฟไหม้ สวนยังกว้างนี่บ่แม่นว่า ตัดต้นไม้ตัดทางเฮาถางเองเลยพี่น้องแล้วเขาเจ้ามากลร่องมันให้ซื่อๆ นอกจากความกว้างอันนี้คือสวนที่หนึ่งจ้าแล้วก็ปลูกสวนนี้แล้วเราก็ไปอีกสวนใหม่มีสองสวนพี่น้องสวนนั่นก็สิเป็นสวนแคมถนนใหญ่เลย ปีหน้าฟ้าใหม่มีเงินอีกนางก็สิไถอีกจ้า ที่ดินพวกนางยังหลายอยู่พี่น้อง ที่ดินที่เป็นมูลมั่งพอพ่อปันให้ของนางกะกว้างพอสมควรถ้านางมีเงินนางกะสิไถเลยค่าไถกะคำนวณดูแล้วกะสิประมาณ หลายหมื่นอยู่พี่น้อง เพราะมันกว้างอยู่นี่กว้างกว่าอยู่นี่หลาย กะสิไถปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะต่อยอดต่ออย่างกันไป เป็นชาวไร่ชาวนาเฮ็ดทั่วเฮ็ดสวนสิล่ะพี่น้องปลูกไข่ปลูกมัน ปลูกไว้ไปใส่ดอกนางกะนางเป็นคนลงทุนก็จริงเด้นางเป็นคนจ้างค่าไถสิแต่ว่าเงินที่ได้ที่ก้นออกมาแล้วหรือเป็นเงินนางก็ให้น้องนางเบิดนางก็สิหาเงินใส่ของนางเองนางก็ให้เป็นทุนครอบครัว ว่าครอบครัวนางก็อยู่กับน้องเนาะ นางก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆแหละมีเงินนางก็สิไถออกไปเรื่อยแหละพี่น้อง สวนเขาเจ้าเขาเจ้าปลูกก่อนสิแล้วแหละพี่น้องพุ่นน่ะจักว่าแล้วบ่จัก สวนเฮายังบ่ได้เน็บจักอันอยู่ ถ้าเบิ่งมื้อนี้ว่าสิเน็บได้หลายส่ำใดเพราะหลายคน สามสี่ คนหลานสาวก็มาซอย พี่น้อง เบิ่งน้ำกัน สิพอแกงเลยจ้าขนาดจุดข้างๆสวนนางบ่จักเท่าใดเองเดียวขนาดหาตั้งใจหาอีหลีอหลอเนาะเต็มกระตาพี่น้อง อันนี้อยู่ข้างๆสวนเฮาพี่น้อง แกงหนวดหน่อไม้แซ่บเด้แหนงน้อยๆนะ หาข้างสวน หนวดหน่อไม้จ้า พี่น้องเห็นวิวข้างหลังบ่จ้านั่นแหละแม่น้ำโขงจ้า แคมโขงเลยนะจ้าสถานที่ บรรยากาศงามเราสิปลุกตูบหน่อยอยู่ มีเงินมาปลุกรีสอร์ทจะว่าดีบ่จัง
คือสิมา
บัตรไร่ริบโครง มาเห็นทางงามๆเข้ามา
ไผเข้ามาเด้เนาะ
ฝั่งไทยกันแนมเห็นขาวอยู่เออ มันก็บ่ได้กว้างว่าได้พี่น้องแนมเห็นฝั่งไทยบ่ อยู่กับร้านสาวสุดสวยสองสาวจ้า หากับเป็นสาวพี่น้องยังโสดอยู่เด้อ ไม่ได้เป็นสาวดอกอากาอยู่สิบสามสิบสี่เนี่ย ตักน้ำของขึ้นมาใส่
ตูบอยู่ไปตาไปตาอยู่
ทำสีเย็นปลุกตุก ปลุกเทิงออกไปใส่ของโหลด แต่มีเงินกระเสียปลุกเถียงหน้าน้อยคอยรักจ้ามานอนหลักนอนชมวิวหนีโควิดพี่น้อง กักตัวอยู่สวนไห่สวนมัน โควิดคือสิบกล้ามาหาดอกอากาศมันร้อน เดี๋ยวพี่น้องมากินข้าวป่าข้าวดงกินข้าวอยู่สวน แกะทำไมน้อย ออกมาก็บ่ได้ยากพี่น้องเอ้ยของกินก็หาเอาข้างๆป่าข้างๆดงนี่แหละบ่ได้ยาก กินกับธรรมชาติที่สวยงาม กินใกล้ริมแม่น้ำโขงมา มากินข้าวก็ละ กินข้าวแล้วจะได้ปลูก ย้ายกระสอบมัน
ย้ายมัน
ย้ายรำมัน
ย้ายแล้วก็
ย้ายแล้วกับ
ผู้หนึ่งย้ายผู้หนึ่ง
มือนี่สิได้เครื่องอยู่ปะ
เราหากระปุกเช้ายังไม่ได้
หลาย
ไว้รกเสียบปับปับปับรถผู้ย้ายก็ย้ายผู้เสียบก็เสียบ
เสียบกระบอกตามมันก็
หมดแล้วผู้ย้ายก็ย้าย ผู้หนึ่งก็ย้ายไปก่อนผู้หนึ่งก็ย่าง เสียบเสียบกระเบื้องตามันก่อนแล้ว เห็นว่านี่น้อยนี่อ่อนเด้อพี่น้องแกงนี่เฮาบ่ต้องทุบบ่ต้องหยัง นี่แกงเป็นแหนงมันโลด แหนงหน่อไม้
สบายดีจ้ะ
สบายดีเทื่อพี่น้องมามามากินข้าวนำกัน กินข้าวก่อนสิปลูกมันก็กินข้าวของกินกะหลายๆพี่น้องเบิ่งเอา นี่ กินแบบว่าธรรมชาติหอยคือเก่าจ้ะ ไม่จิ้มก็ไปหาตัดน้ำแถวนี้แหละมาจิ้ม
ไก่ก็จะหัว
แล้วก็แจ่วพ่อบ่ต้องกินหลายเป็นเปลืองพี่น้องกินซ้ำนี่แหละ สิไม่แห้งปลูกมันบ่แบบนี้
ใช่ตรงนั้นเลย เออเอา
เครื่องแฮปมันแล้วนะ
อันนี้ก็ตัดมาน้ำตัดมาจิ้มหอย
ให้กระตา ปรุงเอา
หอยก็อ้วนๆนะพี่น้อง
ขนาดหอยเก็บเอาเลยเนี่ย
มงใด
อ้วน บ่เห็นใช่บ่
ข่าวบรรยากาศแคมของน้ำกันเด้อพี่น้องบรรยากาศดีดี
เอาถ้วยมาพร้อมติ
ข่าวเราคือแข็งบ่
เจ็บ
รู้สึกว่าแข็งแต่เมื่อวานแหละ
มันหนึ่งบ่ห่มบ่
อ่ะมีไข่ต้มด้วย ไข่ต้มน้ำจ้าแล้วก็มีปิ้งคอไก่ ซ้ำนี่แหละพี่น้อ้ง
เอ ยไข่บ่สุก
ไข่ลวกพอดีแหละ
มากิน
เต็มไม่แห้ง ไข่ยำตูมต่อแล้วก็ใส่ถ้วยเลย จ้ำกิน
เอาเอาไปล้างก่อนจ้ะถ้วย
ต่อแล้วก็ใส่ถ้วยจ้ำกินแซ่บกันละ มีซอส จิตใจเห็นเลิศ
เอาน้ำปลานี่ น้ำปลาก็เอามาอยู่ มันแม่นอยู่บ่ไข่ยางมาต้มไข่นะบ่สุก
แม่พอเรากินแต่แบบนี้เลย
ยางโพดยางโพสดอารมณ์
เอาเอาบวงกวด
คนมากินครับ
อืม น้ำปลาใช่
พอเรากินแต่แบบนี้
ก็เลยตบ
วันนั้นนะ
ต้มป้าวะ
อืม จะกินต้มหอยข้าวก็นานสุกนานสุก กินกะมันนั่นเด้อ
แค่
เฮ็ดหานาง บัดแลนะ
คือสิเย็นเนี่ย
เฮ็ดหานางบอก ถึงอันนั้นมันก็เฮา เวลาฝนตกเฮาก็ซื้อผ้ายางมาผ้ายางก็ซื้อแผ่นละร้อยหั้นนะเอามามุง
คือใครบอกกู
โอ้ยมันหม้อเดียวกันมันก็เป็นคือกันนั่นแหละ
ตกตอนทับปลูกวะ
หึ
เห็นไปอยู่วะ
อืม
เนี่ย เห็ดใส่กับต้นไม้สามต้น ได้อยู่แล้วนี่ต้นไม้สามต้นตอกใส่รถ
อืม ยกคนเสือ จอกหน่อยๆก็บอก ตายโพด
สุดกินแล้วแหล้ว เคยมาก็บ่กินข้าวมันสุก เจ้าก็มักกินนั่นแหละไข่ลวก
หลังซองหน่วยสิกรุงเทพ
หึ
เข้างานกรุงเทพเป็นเทื่อละซองหน่วย มันแพง
ข้าวมันคือ ข้าว
พี่น้องมาเลือกกินข้าวน้ำกัน
คนไทยเนี่ยเด็ก
กินข้าวกลางธรรมชาติกินแบบว่า
เขาให้รู้เขากินนะ
พอดีกิน
ไข่แบบเล็กๆเลย
อืม
หอยต้มหอยแล้วก็เจียวพี่น้องเอ้ย ไข่ต้ม
ไข่ลวกนี่แหละ น้อยๆทำอีปีเขายังให้
มีแห้งได้กับไข่ลวก จะเป็นยัง
เขาเอาไข่นะคุณไรของซีพีพวก ที่ว่าเขาขาย สองสามหน่วยใส่กระปุกน้อยๆไข่เขาคัดเอาแล้วนะ
ไข่เขาลวกแล้ว
หมดแล้ว
ไข่สดเนี่ย
ไข่สดเนี่ยเขาห้องในบิ๊กซีในโลตัสนี่เห็นบ่สองสามหน่วยนั่น แพงได้แบบนั้น
นี่
ไข่มาตรฐานเขาได้
พี่น้องขอเก็บบรรยากาศเพียงเท่านี้ก่อนเด้อจ้านางจะไปปลูกมันละจ้า ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดกดติดตามนะจ้าพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า อย่าลืมกดปักตะไคร้ให้นางหน่อยเด้อ สบายดีพี่น้อง